ใครที่ปวดข้อปวดเข่าฟังทางนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ยูกะมาแนะนำตัวนี้ให้เลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยแคลเซียมแอลทรีโอเนตจากโคเม็กซ์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแคลเซียมชนิดเม็ดค่ะ ด้านในบรรจุทั้งหมด 30 เม็ด ใน 1 เม็ดนะคะจะประกอบไปด้วยแคลเซียมแอลทรีโอเนต 600 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 250 มิลลิกรัม กระดูกอ่อนปลาฉลาม 200 มิลลิกรัม คอลลาเจนเปปไทด์ 200 มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามิน D3 อีก 94.5 IU ค่ะ บอกได้เลยค่ะ นอกจากจะช่วยเรื่องของการบำรุงกระดูกแล้ว ยังเด่นในเรื่องของการบำรุงข้อเข่าอีกด้วยนะคะ ลดอาการปวดข้อ เพราะมีส่วนประกอบของกระดูกอ่อนปลาฉลาม ที่มีสารสำคัญที่ชื่อว่าคอนดรอยติน ช่วยบรรเทาโรคข้อเสื่อมได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของคอลลาเจน แมกนีเซียม วิตามินดี ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของแคลเซียมได้ดีอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเจ้าขวดนี้ขวดเดียวจบเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ผ่านทางแอดไลน์หรือลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ